Where's Optimus Prime?
I pray this message finds you. Our war rages on.
There's a war raging on our planet. If our common enemy isn't found,
We'll burn the whole planet to cinders. Take it down!
Fight back, B!
B one twenty-seven. You must protect Earth and its people.
Run! Do not run!
สวัสดีค่ะ พี่ออมจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังคลิปนี้ก็คือเจาะลึกตัวอย่างหนัง Bumblebee ได้มีตัวอย่างปล่อยออกมาแล้วนะคะ ทั้งสองตัวอย่างเลยกับหนังเรื่อง Bumblebee ในคลิปนี้พี่ออมก็จะมาแจกแจงว่าเราได้เห็นอะไรบ้างจากสองตัวอย่างนี้นะ แต่ก่อนอื่นต้องมาพูดถึงแฟรนไชส์นี้กันก่อน เราได้เจอหนัง Transformers มาแล้วกันถึง ห้า เรื่องนะ แล้วรายได้ที่ได้ก็ถึง สี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐเลยนะคะ ถึงแม้รายได้จะได้มากขนาดนี้นะ แต่ว่าเสียงตอบรับในหนังเรื่องต่อๆมาหลังๆนะคะ มันก็เริ่มแย่ลงแย่ลง ทาง Paramount ก็เลยจัดการนะคะ ทำหนังออกมาเรื่องใหม่ ซึ่งได้ Travis Knight ผู้กำกับหนังคูโบและพินมหัศจรรย์เป็นหนังแอนิเมชันนะคะ สำหรับหนังเรื่องนั้นเองถือว่าประสบความสำเร็จอยู่พอสมควรนะคะ แต่ครั้งนี้เขาก็ต้องมาพิสูจน์ว่าเขาจะสามารถกำกับหนัง Live Action แฟรนไชส์ใหญ่ๆได้หรือเปล่า และนอกจากผู้กำกับแล้วก็เป็นการพิสูจน์ฝีมือของคนเขียนบทด้วยนะคะ คริสติน่า ฮอดสัน ซึ่งคนนี้ก็จะไปเขียนบทของหนัง Harley Quinn Bird of Prey นะที่เราจะได้ดูกันในปี สองพันยี่สิบ นะคะ เรามาพูดถึงรายละเอียดที่เราได้เห็นจากตัวอย่าง สอง อันนี้นะคะ เริ่มต้นเลยเราได้เห็น Blitzwing อันนี้ก็เป็น Decepticon ที่เปลี่ยนร่างเป็นเครื่องบินเจ็ตได้นะคะ ตัว Blitzwing ต้องการคำตอบจาก Bumblebee ว่า Optimus Prime อยู่ที่ไหน อัดซะจน B ต้องไปหลบซ่อนตัวนะคะ เป็นรถเต่า และทำให้ชาลีเด็กสาวอายุ สิบแปด ปีไปเจอเข้า แล้วก็ขอซื้อรถคันนี้มา แต่สุดท้ายเธอก็พบว่านี่มันไม่ใช่รถเต่าธรรมดานะคะ แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับบี ซึ่งเราได้เห็นโมเมนต์ฮาๆน่ารักระหว่างทั้งคู่เยอะเลยนะ ทั้งมีการฝึกสอนซ่อนตัวนะคะ แล้วก็มีโมเมนต์ที่บีทำเหมือนหมายักษ์ที่คิดว่าตัวเองเป็นชิวาว่านะคะ หรือว่าแมวอ้วนลอดประตู อันนี้รู้สึกว่ามันคลาสสิกมากนะ ถูกใจ แล้วเรายังได้เห็นชาลีนะคะ เรียนรู้ว่ามันมีสงครามเกิดขึ้นที่ไซเบอร์ทรอนนะ เราได้ยินเสียง Optimus Prime นะคะ บอกให้บีปกป้องโลกด้วย จากในตัวอย่างเองถือว่าจัดฉากแอคชั่นมาอย่างอลังการมาก เราได้เห็นตัวละครหลายตัวที่น่าสนใจ ทั้ง Optimus Prime ในลุคคลาสสิก เป็นดีไซน์แบบ Gen วันเลย เราได้เห็น Shockwave แล้วก็ Ravage ที่ Cybertron ด้วยนะ แล้วต่อมาตัดมาที่โลกนะคะ เราเห็นว่า Shatter นี่เป็นตัวสีแดง ส่วน Dropkick นี่เป็นตัวสีน้ำเงินนะ ซึ่งสองตัวนี้เองนอกจากจะเป็นรถแล้วนะ Dropkick ก็เปลี่ยนเป็นเฮลิคอปเตอร์ได้ และ Shatter ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องบินเจ็ตได้นะคะ ตามที่เราได้เห็นกันในตัวอย่าง ทั้งสองตัวนี้ได้พบกับ Sector เซเว่น นำโดย Agent Burns นะคะ แสดงโดยจอห์นซีนา Sector เซเว่น ก็เป็นองค์กรลับของอเมริกาที่ดูแลจัดการเทคโนโลยีแล้วก็ภัยจากต่างดาว Shatter กับ Dropkick ก็ขู่ว่าถ้าไม่ช่วยตามล่าบี พวกเขาจะทำลายล้างโลกไปด้วย และตัวอย่างก็จัดอัดแอคชั่นมาอีกเพียบเลยนะคะ แสดงให้รู้ว่าถึงแม้หนังจะมีอารมณ์เหมือน อี ที นะคะ ดูได้ทั้งครอบครัวเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี แต่หนังก็ไม่ลืมว่าจุดขายของแฟรนไชส์ Transformer มันก็คือฉากแอคชั่นเวอร์วังอลังการมันๆ ซึ่งโดยรวมพี่ออมคิดว่าตัวอย่างทั้งสองอันนี้ทำให้หนังดูน่าดูขึ้นอีกเยอะเลยก็ห้ามพลาดกันนะคะ เรื่องนี้จะฉายในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมค่ะ ก่อนจะไปพี่ก็อยากจะสอบถามทางบ้านนะคะ คิดยังไงกับทิศทางของหนัง Transformer แบบนี้นะ อยากจะดูหนังเรื่องนี้กันหรือเปล่านะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้ด้านล่าง ยังไงคลิปนี้พี่ออมก็ต้องไปก่อนค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ